สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวบ้านหมู่บ้านพฤกษา 12 ซอย 6/7 นะครับ เส้นเลียบคลองหลวงคลอง 3 จังหวัดปทุมธานี เดี๋ยวนี้ผมจะพามาชมบ้านนะครับที่หน้าบ้านไม่ติดกับใคร และมีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ เดี๋ยวผมพาชมบริเวณตรงข้ามบ้านกันก่อนนะครับ ตรงข้ามบ้านเนี่ยจะไม่ติดกับใครเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าจะได้ธรรมชาติและลมโกรกมาค่อนข้างดี เข้าทางตัวบ้านได้อย่างโฟลว์เลยครับผมตรงเนี้ยจะได้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจำนวนบ้านในซอยเนี่ยค่อนข้างน้อยและซอยตื้นครับผมทำให้มีความเป็นส่วนตัวสูงครับ เดี๋ยวผมพาชมบริเวณหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านเนี่ยเราจะตกแต่งด้วยสไตล์โมเดิร์นนะครับ สีขาวตัดสีน้ำเงินสวยสะอาดตาเลยครับผม ตรงนี้ถ้าจะใช้เป็นรั้วเหล็กนะครับ ให้ความแข็งแรงทนทานนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยเราจะตีกั้นเป็นระแนงไม้หน้าสีนะครับ ไล่สีไปอย่างสวยงามเลยครับ ตรงนี้เป็นลานจอดรถสามารถจอดรถกระบะยาวๆได้1คันเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ฝั่งหน้าบ้านตรงเนี้ยเราจะแถมปั๊มน้ำแทงน้ำให้คุณลูกบ้านด้วยครับ เป็นของมือหนึ่งของใหม่เลยนะครับ ด้านบนนะครับจะทำเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ ผมต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ติดไฟกระบอกให้ 2 ดวงครับ กระเบื้องที่ใช้ด้านล่างเนี่ยจะเป็นกระเบื้องซีรีส์ใหม่เลยนะครับผมจาก Home Pro เลยครับ เราจะใช้กระเบื้องที่สีค่อนข้างตัดเข้ากับตัวบ้านนะครับทำให้ดูบ้านเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นและไม่น่าเบื่อครับผม ถัดเข้ามาบริเวณหน้าบ้านนะครับ จะใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะครับ กรอบนะครับ สีดำนะครับ ให้ความหรูหรามากขึ้นนะครับ บ้านก็จะดูมีมิติมากขึ้นครับ ตรงเข้ามาข้างในนะครับ จะเป็นบริเวณตัวบ้านนะครับ ผมให้ความโล่งนะครับ สีขาวนวลสะอาดตานะครับ กระเบื้องที่ใช้ด้านล่างจะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับ สวยมากๆเลยบริเวณนี้นะครับสามารถวางโซฟาได้นะครับผมและที่สำคัญมีปลั๊ก service ด้านนู้นนะครับ ไว้ให้คุณลูกบ้านเนี่ยติดทีวีได้ด้วยครับ ตรงนี้นะครับบริเวณโถงรับแขกเนี่ยวางโต๊ะทานข้าวนะครับ ขนาด 4-6 ที่นั่งได้สบายๆเลย ถัดเข้ามาจะเป็นบริเวณครัวนะครับ บริเวณครัวเนี่ยเราจะทำเป็นครัวแบบใหม่เลยนะครับผมดูหรูหรามากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้กระจกเดียวกันเลยครับ ให้เข้ากับตัวบ้านนะครับ อบควันดำกรอบสีดำ หรูหรามากๆ ตรงนี้ถัดเข้ามาจะเป็นบริเวณครัวครับ บริเวณครัวเนี่ยเราจะทำเป็นกระเบื้องลายใหม่นะครับ เป็นลายมินิมอลนะครับ ที่เขากำลังฮิตกันเลยเนาะลายนี้ แล้วก็มีการทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ผมทำซิงค์ไว้ให้ มีบานปิดไว้ให้ครับ ไว้เก็บของเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มีการตัดด้วยกระเบื้องนะครับ สีหรูหราเลยนะครับ ลายหรูหรามากๆเลย ติดลูกหมุนด้านบนไว้ให้ทำช่องแสงด้านบนไว้ให้ครับ บ้านจะดูไม่ทึบมากนะครับ service ปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญนะครับ ด้านนี้จะมีห้องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ ที่ไว้ให้คุณลูกบ้านเนี่ยได้เก็บของด้วยครับเข้ามาก็จะมีความโอโถงพอสมควรครับเก็บของจุของได้เยอะมากๆเลยครับบริเวณห้องเก็บของใต้บันไดครับตรงตัวบ้านเนี่ยเราจะมีห้องน้ำอยู่ชั้นล่างด้วยนะครับห้องน้ำเนี่ยจะขนาดไซส์กำลังดีเลยครับและที่สำคัญนะครับมีประตูด้วยครับสามารถเปิดออกไปนะครับระบายอากาศนะครับให้ลมเข้ามานะครับจากทางหน้าบ้านได้ตรงห้องน้ำเนี่ยก็จะ sizing พอดีเลยครับผมทำกระเบื้องไว้ให้ใหม่หมดแล้วครับผมเปลี่ยนกระเบื้องเป็นกระเบื้องมือหนึ่งอย่างดีเลยนะครับมี rain shower ไว้ให้เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้แล้วก็มีอ่างล้างหน้าติดกระจกแล้วก็ที่แขวนผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับขึ้นมาบริเวณชั้น2นะครับเราจะใช้เป็นบันไดสีดำนะครับลูกนอนไม้นะครับผมให้ความแข็งแรงทนทานนะครับและขึ้นมาตรงนี้นะครับจะเป็นชานพักบันไดขนาดใหญ่เลยครับปูด้วยกระเบื้องสีขาวตัดกับสีดำได้อย่างลงตัวเลยครับตรงนี้จะติดเป็นเหล็กดัดไว้ให้แล้วนะครับเพิ่มช่องแสงให้กับบ้านนะครับเป็นกระจกบานใหญ่ถึงเพดานเลยนะครับทำให้บ้านเนี่ยดูไม่อึดอัดมากครับคุณลูกค้าไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับบริเวณโถงบันไดเนี่ยให้แสงธรรมชาติเข้ามานะครับผมประหยัดไฟไปได้ด้วยครับขึ้นมาสู่ชั้นที่2นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องนอนแรกกันก่อนนะครับ ว้าวห้องนอนแรกนี่เข้ามาแล้วเย็นสบายเลยครับผมขนาดกำลังดีทั้งนี้เป็นห้องนอนที่1ห้องนอนเล็กนะครับให้ความรู้สึกว่าโอโถงนะครับแล้วก็ติดมุ้งลวดเหล็กดัดไว้ให้แล้วได้กระจกบานคู่นะครับ2คู่เลยนะครับผมทำให้เปิดรับลมได้อย่างเต็มที่เลยครับ และถัดมานะครับจะเป็นบริเวณห้อง master bedroom นะครับห้องนี้จะติดเป็นกระจกนะครับเกาะดำเหมือนกันนะครับผมขนาดใหญ่เต็มหน้าบ้านเลยนะครับทำให้ช่องแสงเนี่ยเข้ามาได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ลมนะครับค่อนข้าง flow เดี๋ยวหลังเนี้ยเราจะได้ระเบียงด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาชมบริเวณตรงระเบียงแล้วก็วิวด้านหน้าบ้านนะครับ ออกมาตรงบริเวณระเบียงแล้วนะครับก็ได้บรรยากาศค่อนข้างสงบนะครับเห็นไหมครับว่าซอยนี้ค่อนข้างสงบแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงหน้าบ้านไม่ชนกับใครนะครับถัดเข้าไปบริเวณขวามือเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นวิวธรรมชาตินะครับรับลมนะครับเปิดให้อากาศระบายยามเช้าได้ดีนะครับยามเช้าคุณลูกค้ามานั่งจิบกาแฟบริเวณนี้ก็สามารถทำได้ครับผมดูวิวกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมบริเวณห้องนอนเล็กอีกห้องนึงนะครับหลังนี้ได้3ห้องนอนเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากอยู่สัก 3-4 คนเนี่ยสามารถอยู่ได้สบายๆอันนี้ห้องนอนก็ขนาดกระทัดรัดวางเตียง 3.5 ฟุตได้นะครับมีกระจกเปิดระบายอากาศออกไปได้ติดมุ้งลวดเหล็กดัดไว้ให้แล้วเช่นกันนะครับผมแล้วก็วางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ได้นะครับมีปลั๊ก service ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับและถัดเข้ามาบริเวณห้องน้ำชั้นบนนะครับผมขนาดเนี่ยพอเหมาะเลยครับอาบน้ำได้อย่างสบายๆบริเวณนี้นะครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดนะครับแล้วก็เปลี่ยนกระเบื้องให้นะครับทั้งหมด4ด้านเลยนะครับผมเราใช้ของอย่างดีเลยนะครับทำให้ลูกบ้านเนี่ยสะดวกสบายต่อการใช้งานด้วยครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้หมู่บ้านพฤกษา 12 ซอย 6/7 นะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะครับ มีโปรโมชั่นลดเหลือ 1,590,000 บาทครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ฟรีโอนพร้อมยื่นสินเชื่อให้เลยครับผมสำหรับทำเลบ้านหลังนี้อยู่เส้นเลียบคลองหลวงคลองสามนะครับ หน้าหมู่บ้านนะครับ มีบิ๊กซีคลองหลวงคลองสามนะครับ ท้ายหมู่บ้านสามารถออกทะลุนะครับ เส้นโรงเรียนสวนกุหลาบได้นะครับผมแล้วก็ออกถนนใหญ่รังสิตนครนายกได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจนัดชมบ้านหลังนี้ สามารถติดต่อทางเพจหรือเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ